สุขสบายดีทุกคนในยามเช้าๆเนาะมื้อนี้ก็พ้อกับช่อง น้องตาสาวลาวบ่าวเจมส์คือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ สิพาทุกคนมาเฮ็ด กิน ในตอนเช้าๆของมื้อนี้เนาะเราสิเฮ็ดหยังกินก่อนมื้อนี้
มาส่งเพื่อ
สิป่นมะเขือเนาะทุกคนเนาะป่นมะเขือใส่ ปลาดุกเนาะ เราก็ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดวิธีการทำแบบว่าสิเฮ็ดแนวใดหั้นนะเนาะ สิเริ่มจากไสก่อนเนาะเบิ่งนำกันเลยเนาะ ทุกคนเนาะ นี่ก็ขั้นตอนแรกเนาะ นี่ก็ปลาดุกเนาะอันนี้เนาะนี่ก็ป่นปลาดุก ตำให้มันมุ่นๆนะปลาดุกก็ได้ ป่นปลาดุกก่อนว่าซั้น ใส่พริกลงไป อยากเผ็ดน้อยใส่น้อยอยากเผ็ดหลายใส่หลายพริกก็เนาะ อืม เมนูนี้ก็แบบว่าเฮ็ดกินแบบง่ายๆเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดกินแบบบ้านบ้านง่ายๆว่าซั้นซะเนาะ กล้องจับกล้อง จับกล้องดู นี่ก็มีส่วนผสมของเพิ่นก็มี ต้นหอมเนาะ หอมบัว แล้วก็มะเขือเนาะสิ่งที่ขาดบ่ได้คือบ่ตำมะเขือก่อน
เอ้าโอ้ยเธอก็
ป่นปลาก่อนบ่
ตอนพักก่อน
หือ อันนี้สิเป็นสูตรของน้องตาสาวลาวเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ สูตรของเพิ่นเด้อนี่ แต่ว่าสูตรของแบบว่า ของแต่ละคนก็อาจสิบ่คือกันเนาะทุกคนเนาะ สูตรของไผลาวเนาะ สูตรในการเฮ็ดว่าป่นมะเขือหรือว่าบ้านเราภาษาบ้านบ้านเราก็เอิ้นว่าเนียนมะเขือเนาะทุกคนเนาะ ขั้นตอนแรกเนาะ
โอ้คนมันหลายเลย
ที่สองคือเอามะเขือลงไปบัดนี้เนาะ เอามะเขือลงไป อืม ตำมะเขือต่อเนาะเดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งใกล้ๆเนาะ เอาใส่กันเลยบ่บัดนี้ อ๋อมาเทใส่กันเนาะบัดนี้เฮ็ดแล้วก็ได้ ใส่เบิดโลด
อืม
ใส่ใส่อีกใส่อีกหน่อยหนึ่ง
พอ พอแล้ว
ป่นมะเขือง่ายๆไปเฮ็ดกินก็ได้เนาะทุกคน แบบบ่ต้องยุ่งยากบ่ต้องหลายขั้นตอนเนาะ มีแต่ว่าป่นปลาไว้ก่อนแล้วก็ป่นมะเขือ หอมลงไปแบบนี้เนาะ เทต้นหอมผักชีลงไป เทต้นหอมผักชีแล้วยังบ่พอใส่น้ำปลานำเนาะ น้ำปลาโอ้พอแล้ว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  มันสิเลยโคก นี่ครัวเนาะเนี่ย ตามแม่ครัวเนาะทุกคนโอ้ห้องก็หกหลายเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วบ่แม่ครัว แม่ครัวชิมเบิ่งได้บัดนี้อ๋อเป็นจั่งใดรสชาติ ผ่านบ่ ฮะ
มันบ่เผ็ด
บ่เผ็ดบ่ ใส่พริกต่อเนาะเพิ่นว่า เพิ่มพริกลงไป มันบ่เผ็ดเพิ่นว่าอ๋อเทลงมาเบิ่งในครกเนาะ โอ้แดงปานหยังเนาะทุกคน
แบบ
นี่แล้วแล้วเนาะเพิ่นว่า นี่สิตั้งกะอาจสิประมาณนี้เนาะทุกคน เรียบร้อยเนาะ นี่ก็คือ <coughs> เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ป่นมะเขือใส่ปลาเนาะ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ รสชาติคือสิโอเคแซ่บอยู่เนาะ เฮ็ดกินแบบง่ายๆว่าซั่นซะเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ และถ้าทุกคนมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคนเนาะ และถ้าผิดพลาดประการใดบ่เจมก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนนำเนาะ พ้อกันในคลิปต่อไปเนาะทุกคน บ๊ายบายเนาะไปแล้ว